ที่หมู่บ้านมอญห้วยน้ำใส แม้หมู่บ้านจะห่างไกลจากเมืองใหญ่ แต่เอกลักษณ์ของชาวมอญกับบรรยากาศธรรมชาติรอบๆ ทำให้ที่นี่มีเสน่ห์ ไม่ว่าจะเป็นภาษา วัฒนธรรม หรือประเพณี หรือแม้แต่รอยยิ้มของชาวบ้านที่ทักทายคนแปลกหน้าด้วยเสียงมอญ
นี่ละอ้าวสวัสดีค่ะ
และสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัด สัมผัสได้ง่าย คือการแต่งกายแบบดั้งเดิม ถ้าได้เดินผ่านผู้หญิงชาวมอญของที่นี่ เชื่อว่าหลายคนต้องสะดุดตากับผ้าถุงสีแดงที่เธอสวมอยู่ ผืนผ้าเรียบๆ แต่ดูมีเสน่ห์ ลายผ้าที่เห็นกันบ่อยคือลายบวก หรือกากบาทเล็กๆ เต็มผืน ซึ่งคนมอญเชื่อกันว่าเป็นลายมงคล ถ้าสังเกตดีๆ นอกจากผ้าถุงลายบวกสวยๆแล้ว เราจะเห็นบางคนใส่สบายปักรูปหงส์คล้องบ่าอยู่ด้วย ลายนี้ไม่ใช่ใส่แค่ให้ดูหรูหรา แต่มีความหมายลึกซึ้งอยู่ในทุกเส้นด้าย หงส์ในความเชื่อของชาวมอญเป็นสัตว์ที่สง่างาม อ่อนโยน และสูงส่ง ที่สำคัญสีแดงของผ้าก็ไม่ใช่เพียงแค่สีที่ดูสวยงาม แต่เป็นสีประจำชาติของชาวมอญ คือสีของพลัง สีของหัวใจที่รักในรากเหง้าของตัวเอง พูดถึงผู้หญิงแล้ว หันมามองฝั่งผู้ชายชาวมอญกันบ้าง แม้จะแต่งตัวเรียบง่าย แต่ทุกชิ้นที่ใส่ก็เต็มไปด้วยความหมายเหมือนกัน ผู้ชายมอญจะใส่เสื้อแขนสั้นหรือแขนยาวคอจีน ลายตารางขาวคาดแดง กับสโรงลายตารางหมากรุก ที่ดูเหมือนลายตารางธรรมดา แต่จริงๆแล้วแฝงไว้ด้วยเรื่องราวที่น่าสนใจ
ของมอญก็จะเป็นลายบวกค่ะ ลายที่แตกต่างจากที่อื่นก็คือเป็นลายบวก เพราะว่าถ้าเป็นลายเนี้ยคือจะรู้เลยว่าเป็นของคนมอญนะคะ แต่ถ้าของชาวกะเหรี่ยงเขาก็จะเป็นผ้าทอ ลายมันก็จะแตกต่างกันไปนะคะ แต่ถ้าของมอญก็จะเป็นลายบวก หลากสี แต่คือสัญลักษณ์คือก็จะเป็นลายบวกค่ะ ของผู้หญิงก็จะต่างกับผู้ชายนะคะ ผู้หญิงก็จะมีผ้าถุงที่มีลายบวกไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีชมพู แต่ส่วนมากของมอญส่วนมากจะเป็นแดงขาว เน้นแดงขาวค่ะ เสื้อก็จะเป็นสีขาวค่ะ แล้วก็จะมีสบายค่ะ สบายเนี่ยจะมีเป็นรูปหงส์ปัก นั่นคือเป็นสัญลักษณ์ของธงมอญค่ะ ถ้าส่วนของผู้ชายก็จะเป็นเสื้อแขนยาว ลายหมากฮอตนะคะ แล้วก็จะมีสโลงก็สีหลากสีหลากลายแตกต่างกันไปค่ะ
ชาวมอญห้วยน้ำใสยังคงรักษาการแต่งกายดั้งเดิมไว้ด้วยความภาคภูมิใจ พวกเขาไม่ได้มองว่ามันเป็นเพียงแค่ชุด แต่เป็นตัวแทนของรากเหง้า ความผูกพัน และอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรม ที่สืบต่อจากรุ่นสู่รุ่น ในขณะที่โลกภายนอกวิ่งเร็วด้วยแฟชั่นตามฤดูกาล ที่บ้านมอญห้วยน้ำใส ผ้าถุงผืนเดิม เสื้อแขนกระบอกตัวเดิม เอกลักษณ์ไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ บางครั้งมันซ่อนอยู่ในผืนผ้าธรรมดา ในการแต่งตัวทุกเช้า หรือในเสียงภาษามอญที่พูดคุยกัน เพราะของเหล่านี้คือหัวใจของหมู่บ้านนี้โดยแท้จริง